เบาๆเลยมา เบาๆพอได้ขยับร่างกายนะคะเนาะไม่ทำนักจ้ะ ทำเบาๆแล้วกันนะคะเนาะ ไปจ้ะเบาๆแต่ก็ หอบอยู่จ้ะ บิดเอวนะคะเก่งหน้าท้องบิดเอวไปมากจ้ะ ย่อใช้ขาสลัดไขมันต้นขาจ้ะ ท่าไม่ยากแต่ว่าทำต่อเนื่องก็มีหอบนะคะก็ได้เหงื่ออยู่นะคะเนาะ ทำต่อเนื่องเลยจ้ะ เก่งนะคะเก่งหน้าท้องย่อนิดนึงบิดไปจ้ะ ย่ออีกข้างจ้ะ สลับไขมันจ้ะ ต้นขา ท่าไม่ยากจ้ะ แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะเนาะ สุขภาพไม่มีขายจ้ะ ต้องทำเองนะคะ
แม่
สีเหรอ
ค่ะ
สีค่ะ ทำไหนจ้ะ อุ้มอีกละ ลูกก็อยากให้แต่อุ้มจ้ะ เอาทำยังไง เอาหันไปแป๊บนึง หันไปแป๊บนึง ให้แต่อุ้มจ้ะ น้องลิลลี่รับจ้ะ น้องลิลลี่รับ เหลือน้องลียานะคะเนาะ ยาน่าก็กวนแม่นิดนึงละจ้ะ